สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ชื่นชอบต้นไหนจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ได้เลยค่ะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีไลน์จดชื่อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ ผ่านทางหน้าจอตรงเนี้ยนะคะ น้องจะมีชื่อนะคะ ชื่อไม้พร้อมราคาแจ้งเอาไว้พี่ๆก็จดชื่อนะคะ แล้วก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาจ่าย หกสิบ บาทเนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลงคลิปวันอังคารส่งไม้วันพุธนะจ๊ะนะคะ น้องมาเร็วเคมเร็วค่ะ ลูกค้าเก่าบังเอิญเปิดมาเจอก็ add ไลน์ใหม่ได้เลยนะคะ ผ่านทาง คิว อาร์ Code อันนี้เลยได้ก็ได้นะคะ หรือจะผ่านเบอร์มือถือเหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าไลน์เก่าน้องเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเกิดสั่งไม้ไหมทำไมแม่ค้าไม่ตอบ ไลน์เก่าเข้าไม่ได้เลยค่ะ พี่ๆจ๋านะคะ ต้องสั่งซื้อผ่านไลน์ใหม่เท่านั้นนี่ วันนี้น้องเปิดด้วยอึ่งนะคะ
เห็นไหมมันมีสองหน้า
แต่ถามว่ามีแบ่งไหมยังไม่มีค่ะเพราะยังไม่ได้ทำจำนวน
มีสองหน้าเห็นไหม มันมีหน้านู้นเห็นไหม
เนี่ยมีนี่สีนี้จึ้งมาก แล้วก็มีสีอันนี้แบบดูแบบม่วงม่วง
ใช่นะเอามุมม่วง
แล้วก็มีเม็ดใหญ่อยู่ข้างนอก
เพราะว่า
อันนั้นเดี๋ยวเตรียมทำจำนวนละ
อันนี้ตู้เดียวกันเห็นไหมแต่สีคนไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
มันคนละสีเห็นไหม
สวย
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นสาวอะไรนะ อันนี้ออกม่วงๆนี่สาวอะไรนะ
สาวท่าช้าง
สาวท่าช้างนะคะ รอนิดนึงค่ะ เดี๋ยวมีจำนวนเมื่อไหร่ก็เอามาแบ่งเนี่ยแหละ ต่อไปจะเป็นไม้กระถางสี่แล้วนะคะ
ต้องลงหัวแล้วล่ะตัวนี้
ใช่เตรียมแล้วแหละ
เออลงหัวแล้ว
ใหญ่อลังการมาก
ไม้ลงหัวแล้วไม้ลงหัวแล้ว
อืม
มันสุดฟอร์มแล้วเนี่ย
ตอนนี้อึ่งกำลังมานะคะใครมีรีบเก็บเลย
แต่อยาก อยากได้ดอกมากเลยจริงๆอยาก
เนี่ยบอกเลย
ดอกมา
นะคะ เออ นะฝากกดติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรแบ่งปันให้กับพี่ๆบ้างนะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มที่ต้นนี้นะคะ เฮ้ย สิริมงคลดี เดี๋ยวแป๊บนึง ใหญ่มาก มีหน่อแล้วเหรอ นี่ สิริมงคลดีค่ะ พี่จ๋าต้นนี้มันดูแปลกๆนิดนึง แปลกแต่สวยนะ เพราะว่ามันมันมันกระดูกมันชัดมากเลย สิริมงคลดีนะคะ กระดูกมันชัดแล้วก็สะโพกมันออก เห็นปะ มันดูสวยอะต้นนี้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันมีหน่อหรือเปล่า ใช่มีหน่อแล้ว แล้วต้นใหญ่มากดู อายุอายะเลยอะใบบงใบเบี้ยหรือใบหน่อก็ไม่รู้นะ
ไหน
เนี่ย
อะไรเหรอ
สิริมงคลดี
โอ้ยเขี้ยวมันขึ้นอะดีนะ
อ๋ออ่ะอ่ะป้าป้าจับใบนี้ให้หน่อยใบนี้มันตกอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นกี่ต้นนะ ฮะ
จริงๆมันไม่ได้มันยังไม่ได้ทิ้งใบนะจับใบนี้ให้หน่อยโอเค อ่ะใช่มันเถอะแต่ต้นมันสวย <laughs> พี่เขียนละ อ่ะขายร้อยแปดสิบค่ะ
ไม่กี่ต้นมันเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันมีหน่อละน้องให้ร้อยแปดสิบ
สองต้น
สิริมงคลดีต้นใหญ่อลังการมากนะคะพี่ๆค่ะอันนี้ฟอร์มใหญ่เลยทรงสวย
สองต้นสองต้นอันนี้สวยอันนี้สวย เฮ้ยทรง เฮ้ยทรงสวยมากเลยต้นนี้
เออ เนี่ยดูสีใบดิปกติมันจะเป็นหน้านี้เนาะอ่ะถ้าใครอยากได้หน้านี้น้องก็แบ่งนะคะ
หน้าส้มหน้าส้ม
หน้าออกส้มๆน้องก็แบ่งเหมือนกัน
เฮ้ยเราว่าหน้านี้เก๋กว่าอีก
อ่ะ
เราเคยเห็นมีคนเอามาโชว์สวยมากตอนที่มันเต็มฟอร์ม
อ่ะให้สองต้น
เขาไม่กัดแค่เนี้ยเขาจะแค่ขอบเนี่ยแต่กระดูกเขาจะขึ้นแบบว่าเป็นเป็นรอนเลย
อืม อ่ะสิริมงคลดีเลือกเอานะคะต้นหนึ่งต้นสองน้องให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่ากันเพราะว่าต้นใหญ่อลังการมากค่ะพี่ๆใหญ่ทั้งคู่อ่ะอ่ะเนี่ย ไม่ได้เล็กไม่ได้ต่างกันมากเลยนะดู
อืมไม่ได้แต่ง
นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
ชุดเดียวกันนั่นแหละชุดเดียวกัน
อืมมันเป็นชุดเดียวกันนี่แหละให้ร้อยแปดสิบค่ะสิริมงคลดี ต่อมัจฉานุฟอร์มกอ
เอาละเอาดิ
รับแล้ว มัจฉานุฟอร์มกอขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นมัจฉานุนะคะ
ขี้เกียจเลยดูดูฉันเปิดตู้ดูเลย
เออมัจฉานุตับรามเกียรติ์วันนี้ขอเปิดตู้หน่อยเถอะขี้ขี้เกียจละอืมกี่ต้น มัจฉานุมีกี่ต้น
สองต้น
สามค่ะคุณฉันเห็นอยู่เออ
สามเหรอ ตอนนั้นน่าจะสาม
มัจฉานุฟอร์มกอสามต้น
สองสองสามต้นใบยามสวยนะ
อืมใบยาวค่ะพี่ๆดูเห็นไหมมัจฉานุมันจะใบเรียวยาวนี่ก็ตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะน้องทำฟอร์มกอให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆมีหน้าที่ไปเลี้ยงอย่างเดียวดินยังใช้ได้อยู่นะยังไม่ต้องเปลี่ยน
ใบหัก
หรือว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนใจร้อนอยากจะไปลงแปดลงกระถางแปดได้เลยนะคะให้ร้อยแปดสิบฟอร์มกอนะมัจฉานุฟอร์มกอนะคะได้สามต้น ได้ให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่ออันนี้เป็น ลูกไม้กระดูกน้ำตาลขอบใบดำแต่จริงๆต้นนี้คือเป็นเป็นบอนแข้งนะคะแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาแข้งหลุดแข้งกลับมันจะมาอยู่อย่างเงี้ยไปไปมาๆนะคะเป็นลูกไม้ลูกไม้ของที่สวน อ่ากระดูกน้ำตาลขอบใบดำลูกไม้นะคะ อันนี้ก็ฟอร์มสวยน้องให้ราคาเดิมนะที่เคยแบ่งนะคะ ลูกไม้กระดูกน้ำตาลขอบใบดำให้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทกระถางหกนะพี่ๆแต่ว่าต้นเนี้ยแข้งกับแข้งยังอยู่ครบนะคะถ้าใครชอบไม้ดูดูเดี๋ยวน้องให้ดูตรงนี้ คือสีมันจะเป็นน้ำตาลแบบนี้ไปเลยเห็นไหม เนี่ยสวย
มันเต็มฟอร์มมันสวย
เออมันเต็มฟอร์มมันจะกัดน้ำตาลไปเลย
ไม่ไม่สวยเราก็ไม่ผ่านะ
นี่แต่ว่าต้นนั้นคือพานทะเล
เนี่ยพานทะเลเต็มฟอร์มเนี่ย
พานทะเลใครได้ไปตอนกระถางสี่ดีใจด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวน้องจะไปเอามามาย้ายแล้วแหละ
เลี้ยงสิ เลี้ยง เนี่ยตอนเด็กเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่ตอนเด็กมันจะเขียว แต่พอโตนะแดงสวยเลยนะคะพานทะเล
พอโตมาเนี่ยนี่ เนี่ยเนี่ยใบล่าสุดอันนี้ใบรอง
สวยเลยยังไม่มีแบ่งแต่ใครจะเอาจองไว้ใครจะเอาจองไว้เดี๋ยวไปอัพกระถางให้ฟอร์มให้สวยก่อนแล้วเดี๋ยวแบ่งให้
ต้นจะขึ้นมันจะขึ้นแบบนี้
ต่อหนุมานสืบมัคคาไม้ป้ายนะคะ อันนี้ก็ป้ายสวยเลยกัดสีละโดน อะไร
หนอนแทะหนอนแทะตอนเด็ก
<laughs> อ่ะไม้กระถางหกหนุมานสืบมัคคา
มัน
ให
มันไม่หมดกั้ดตา
หนุมานสืบมะคาอ่ะให้ราคาเบาๆร้อยห้าสิบ ป้ายสวยนะหนุมานสืบมะคานะคะ กระถางหกแล้วค่ะพี่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอ ไหนๆก็เปิดตู้นี้แล้วขอ บอนเก่าไม่ทราบชื่อมีแบ่งให้สองกระถางนะคะ พี่ๆดูนะ เอาตอนแรกน้องก็มองว่ามันเป็นเพชรมณฑลไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่นะคะ
โฟมแบบ
คือหาชื่อไม่ได้นะ น้องเรียกมันว่าบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ มีแบ่งให้สองกระถางไม้กระถางหกเหมือนกัน
แต่ก็สวยแต่ก็สวย
ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ ดูดูทรงใบนะ มันกัดเม็ดจมเลยนะคะ เนี่ยดูกัดทะลุใบเลยเห็นปะหลังใบเห็นเม็ดเลย ให้ร้อยห้าสิบค่ะ มีแบ่งสองกระถางนะ บอนเก่าไม่ทราบชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มา ไก่ใหญ่ ทองมณีนะคะอ่ะจริงๆอ่ะตัวนี้มันเป็นตัวด่างเห็นปะ พี่ๆเห็นไหมจริงๆแล้วมันคือตัวด่างนะคะ เป็นทองมณีด่างแต่ว่าพอด่างหลุดปุ๊บสีจริงสีจริงคือแบบนี้แล้วต้นนี้ดูขอบตู้น้องนะ ขอบตู้หกสิบเซนแต่ว่าต้นเนี้ย ก็หกสิบเซน <laughs> ไม่ได้มันอลังการมากอะดูดิเห็นปะ ต้นโคตรใหญ่นะคะตอนนี้ต้นนี้ต้องไปอัพลงแปดเท่านั้นไม่ต้องทำฟอร์มกอค่ะแต่สวยมาก ทองมณีด่างนะแต่มันมันมันก็ติดด่างมานะคะมันติดด่างมานะมันไม่ได้ว่าหามันไม่ได้ว่าไม่มีเชื้อเลยนะเนี่ยมันก็ยังพอมีอยู่แต่พอมันหลุดปุ๊บเนี่ยมันก็คือสีของไก่ทองมณีเลยแล้วสวยมากแดงสวยเลยน้องให้ร้อยแปดสิบนะคะอัพไซส์ลงแปดได้แล้วพี่ดูนะขอโทษขอโทษนะคะแค่เข่าน้องอะ
โอ้ยอย่าไปโชว์อย่าไปโชว์ไม่ดีคนอื่นเขาจะคิดไม่ดี
แค่เข่าน้องอะมันใหญ่จริงนะคะไก่ทองมณีด่างนะ อลังการมากพี่ดูนะคะโคตรใหญ่ให้ร้อยแปดสิบพอ แอบให้ดูหนุมานสืบมัคคานะคะไม่ได้เปิดตู้นะขี้เกียจเนี่ยมันจะเวลาเต็มฟอร์มมันจะกัดอย่างนี้เลยนะเพราะว่ามันป้ายหนุมานสืบมัคคานะคะให้ดูแค่ตรงนี้พอนะขี้เกียจเปิด อันนี้ค่ะหนุมานสืบมัคคาเต็มฟอร์มนะหามณีฟอร์มกอค่ะดู กัดแดงแล้วนะคะพี่ๆอันนี้มีประมาณ สองหรือสาม
จะไปแล้วใส่สองก็สามต้นอ่ะ
อืมจำไม่ได้อะแต่ใบมันดกมากเลยพี่ๆดู
แต่ไม่ต่ำกว่าสองต้นอ่ะ
นะคะน้องกัดสีแล้วนะเนี่ยดูใบอุ้ยใบนี้เดี๋ยวใบนี้จะแดงบอกเลย เพราะว่าหลอดใหม่มาเต็มใบเลยอะ มันมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะคะสองหรือสามเท่านั้นแหละนะคะแต่เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยอุสามณีกระถางหกฟอร์มกอนู่น ใบล่าสุดอยู่ขอบตู้นะคะให้ ร้อยแปดสิบพอยกกอไปเลยนะส่งทั้งกระถางนะคะไม่มีห่อตุ้มไม่มีล้างรากนะคะพี่ๆเอาไปทั้งกระถางเลยฟอร์มกอค่ะอุสามณีร้อยแปดสิบไปหาที่ไหนได้เนี่ยไม้ฟอร์มกอราคานี้เนี่ย <laughs> งงมาก
เขาขาย
เขาขายกันสองร้อยสามร้อยสาวน้อยยังร้อยแปดสิบอยู่เลยอะเนี่ยแหละนะคะให้ยกกอเลยนะอุสามณีนะคะร้อยแปดสิบคือมันไม่สามารถถ่ายเตี้ยๆแบบนี้ได้เพราะไม้มันสูงนะพี่ๆจ๋า
เขาขาย
นะคะทำฟอร์มกอให้เรียบร้อยแล้วนะคะใบหอกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่มีลูกไม้หรอวันนี้มีจ้า ลูกไม้ใบหอกป้ายนะคะ พี่มันป้ายชมพูนะต้นเนี้ย เนี่ยเห็นปะน้องติดป้ายนะคะ ใบหอกป้ายชมพู สวย ให้ร้อยเก้าสิบ ให้ร้อยเก้าสิบใบหอกป้ายชมพูค่ะ รักษากระถางห้าหรือหกห้าจุดห้ามั้ง
ไหนหกแล้ว
หกอ่ะหกก็หก
หกหก
อ่ะใบมีตำหนินะคะ พระรักษาฟอร์มสวยให้ไปร้อยแปดสิบค่ะ พระรักษาใครยังไม่มีเก็บได้เลยนะคะ พระรักษานะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูต้นนี้เอ่อใครได้ไปน้องดีใจด้วย จะบอกนี่พุทโธเป็นไง
พอสุดฟอร์มแล้วสะโพกออกนะ
คือเต็มฟอร์มแล้วสะโพกออกจึ้งมากพุทโธกับพระรักษาไม่เหมือนกันนะ แต่ใครที่ได้ไปก่อนหน้านี้ที่น้องแบ่งนะดีใจด้วยจริงๆเนี่ยดู จากมันปื้นๆมาอย่างเงี้ยเห็นปะต้นนั้นนะมีมีลูกค้าท่านหนึ่งได้ไปจำไม่ได้ว่าใคร แล้วดูตอนมันเปิดมาดิ โคตรจึ้ง
สวยมากเลย
หยิบคุณชายปิยศักดิ์ให้หน่อยเด่นเหลือเกิน
ทำไมเขาไม่เข้าใจกันนะว่ามันเป็นฟอร์มกอสวยอะอยากได้ฟอร์มกอเนี่ย
สวยสวย
เออ นี่จะได้ทำฟอร์มกอไว้เนี่ยสองต้นเนี่ย
ว้าว เออ มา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 
เฮ้ยต้นเดียว
สองต้นเดียวเหรอ
อืม
โอ้ใบดกมากอ่ะโหคุณชายปิยศักดิ์ค่ะ ฟอร์มกอ ไม่กอด้วยต้นเดียวแต่ใบดก
ไม่ใช่ ต้นเดียว
แล้วแดงสวยมาก แดงที่จริงใจ น้องให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ต้นนี้บอกเลยว่ากาบโคตรสวยเลย
ดูกาบสวยกาบแข้งไม่มีหลุดนะคะ คุณชายปิยศักดิ์ค่ะพี่ๆ บอนกับสีแดงที่จริงใจให้ร้อยเจ็ดสิบค่ะ อุดมทรัพย์โอ้โหแดงขึ้นกล้องมากเลย หรือว่ากล้องเราเป็นฝ้าวะ <laughs> อุ้ยมันแดงสวยมาก ไก่แดงอุดมทรัพย์ใครตามหา รอบที่แล้วใครไม่ทัน มาเอามาเอาพี่โธ่แดงสวยมากร้อยเจ็ดสิบแดงอุดมทรัพย์จ้าร้อยเจ็ดสิบมีต้นเดียวนะ ริบบิ้นริบบิ้นแดงสวยแล้ว มีทิ้งใบไปบ้างนะคะ ไม้นอกตู้ค่ะพี่พี่จ๋าริบบิ้นดูแดงสวยแล้ว แดงปุ๊บห่อปั๊บเลยเป็นไงนะคะ ม้วนให้เลยนะคะริบบิ้นกระถางเอ่อไก่แดงเมื่อกี้ก็กระถางหกนะ อันนี้ก็ประมาณ ห้าจุดห้า หรือหกนี่แหละ ฟอร์มกำลังสวยเลยค่ะนะคะ ต้นไม่เล็กนะพี่พี่จ๋า เอาริบบิ้นละไม้จำนวนยังน้อยอยู่นะ น้องให้ร้อยเก้าสิบพอจ้ะ เทียนทองค่ะ ไม้อันนี้อยู่กระถางห้านะ แต่ว่าเอาไปเลี้ยงอีกสักสองใบลงแปดได้เลย มนเทียนทองมันจะเหลือบๆอย่างนี้นะคะ เหลือบทองของจริงเลยนะคะ แล้วก็แดง ออกแดงแล้วก็เหลือบทองให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
ไม่มีอันนี้
เอ่อมาเนี่ยมนเทียนทองอุ้ยดูดิ เห็นปะมันเหลือบทองสวยเลยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นโตแล้วนะ สูงสามสิบเซนแล้วนะคะ ต้นไม่เล็กนะ กระเบนค่ะ ถือให้หน่อย เมื่อย พอถ่ายแบบนี้ก็เมื่อย ก็สารแนอยากจะถ่ายอย่างนี้เหลือเกิน อ่า คุ้งกระเบน อันนี้คือชื่อของเขาเลยนะคะ ไม่ใช่ลูกไม้นะคะพี่ๆ ท้อง สะโพก สะโพกเขาจะเป็นอย่างนี้เลย อ้วนๆนะคะ สะโพกออกๆอย่างนี้เลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งออก ยิ่งแก่ยิ่งออกนะ คุ้งกระเบนนะคะ ไซส์นี้ปกติเขาขายกันสามร้อย up น้องให้สองร้อยห้าสิบ คุ้งกระเบน เอาไปแค่สองร้อยห้าสิบบาท พอเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ แล้วดูสะโพก ออกมากของจริงนะคะ ตรงปกไม่จกตาค่ะ คุ้งกระเบน ดูความยาวของใบนะ เนี่ยดูเห็นปะ หางใบมันจะยาวมาก แล้วก็สะโพกออกนะคะ คุ้ง ใช่ปะ
คุ้งกระเบนค่ะ
คุ้งกระเบนเหรอ
จะมาคลุ้งคลุ้ง
<laughs> คุ้งกระเบนสองร้อยห้าสิบค่ะ พี่พีไม้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หรือหกนี่แหละ นะ มังกรหยก ตอนนั้นมีแบ่งไปไปสองสามกระถางนี่แย่งกันนะหมดเลยอะมังกรหยกนะคะ เป็นบอนแข้ง แต่ต่อให้แข้งหลุดก็สวยเดี๋ยวจะให้ดูตอนโต น้องแบ่งต้นนี้ก่อน อันนี้อยู่ในกระถางหกนะคะ ความสูงรวมกระถางเนี่ยสามสิบเซนแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไม้ต้นเล็กไปนะคะ นี่ดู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 ต้นที่แบ่งก่อนนะ มังกรหยกนะคะ เนี่ยส่วนเต็มฟอร์มมันจะออกอย่างนี้ เห็นปะ นี่ก็แข้งหลุดนะ ให้ดู เห็นปะ แข้งไม่เหลือนะคะ แต่ถามว่าสวยไหม บอกเลยว่าสวยมาก เนี่ยดู ชมพูหวานมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้มีแบ่งให้กระถางเดียวค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อ่ะ รัศมีเงินลืมกันไปหรือยังคะพี่ๆจ๋า แต่ว่าต้นนี้คือไซส์แม่พันธุ์เลยนะ อยู่ในกระถางห้ากระถางหกนี่แหละ มันแยกไม่ออกจริงๆ ฟันไม่ขาด
ฮะ
อ่ะ ไม่มีตำหนินิดเดียว ขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้ ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้นะคะ หลอดใหม่แทงมาปกติและป้ายด้วย ที่สำคัญคือป้ายด้วย เห็นปะ เนี่ย ดูนะ เขียวตัดขาวมาแล้วนะคะ ป้ายสวยเลย รัศมีเงินนะคะ ใครยังไม่มีเก็บเก็บได้เลยชื่อดีค่ะ รัศมีเงินนะคะ ป้ายสวยทุกใบไม่มีหลุดน้องให้ร้อยเจ็ดสิบบาท ต้นโตนะคะ ความสูงรวมกระถางเกินสามสิบเซนแน่นอน ซื้อไม้กับน้อง ถ้าน้องบอกว่าใหญ่คือใหญ่ ไม่มีหมกเม็ดนะคะ อ่ะ ปิดท้ายที่ต้นนี้นะคะ เหลืองสุริฉานนะคะ พี่ๆค่ะ พื้นเหลืองเม็ดแดง เม็ดจม เม็ดถี่นะคะ ใบขอบใบบิดนะคะ ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์น้องอยู่ในกระถางหก up size ลงแปดได้แล้วนะคะ เพราะว่าต้นโตมาก พี่ๆดู เกือบเกือบถึงขอบตู้นะ ความสูงรวมกระถางน้องให้เกินสามสิบเซนแน่นอนนะคะ ดูขนาดใบเทียบกับฝ่ามือก่อนนะคะ น้องควรย้ายได้แล้วนะคะ แต่น้องยังไม่มีเวลา แบ่งให้พี่ๆก่อน ถ้าไม่มีใครรับค่อยไป up up กระถางเอานะคะ เนี่ยดู เหลืองสวยมาก เนี่ยดู เหลืองตัดแดงมันเป็นอะไรที่สวยจริงๆ ดูดี สวย อ่า ให้พี่ๆไปในราคา สองร้อยยี่สิบ บาท สองร้อยยี่สิบ บาท ต้นโตไซส์แม่พันธุ์นะคะ ต้นโตไซส์แม่พันธุ์เลยแหละ ดู ไซส์นี้ไม่ค่อยมีนะ เหลืองสุริฉานนะคะ ไม้สวย เหลืองเป็นเหลืองของจริงนะ <laughs> ไม้เหลืองกำลังมา เก็บได้ก็เก็บนะ นะ เผื่อเขาตามหาตระกูลไม้เหลืองกัน เรายิ่งมีเยอะก็ยิ่งได้เปรียบนะคะ เรามีจำนวนเราก็ยิ่งได้เปรียบเนาะนะคะ ชื่นชอบต้นไหนพี่ๆจดชื่อนะคะ อ่า แล้วก็โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรได้ แอดไลน์ได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเก่าที่เคยสั่งซื้อบอนสีกับเขยสุพรรณนะคะ อ่า บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนะคะ อาจจะไม่ได้สั่งซื้อห่างหายไปนานแล้วนะคะ ก็แอดไลน์มาใหม่ได้เลยนะ เพราะว่าไลน์เก่าน้องเข้าไม่ได้ หนูคิดว่าอาจจะมีลูกค้าทักหนูมาแหละนะคะ จากไลน์เก่าคิดว่าต้องมีนะคะ แต่ไลน์เก่าหนูเข้าไม่ได้นะคะ ย้ำอีกรอบนึงเผื่อใครแบบ อยากจะสั่งซื้อไม้กับหนูจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลูกค้าเก่านะคะ ถ้าบังเอิญเปิดมาเจอเนาะนะคะ เพราะว่าไลน์เก่าน้องเข้าไม่ได้แล้ว ต่อให้เคยเป็นเพื่อนกันอยู่จากเบอร์เดิมก็เพิ่มไปได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือถ้าจะให้ชัวร์โทรมาค่ะ เบอร์เดิมเลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า โทรสั่งทางโทรศัพท์ได้ แจ้งที่อยู่ทางโทรศัพท์ได้เลยเหมือนเดิมนะคะ ค่าส่งเหมา หกสิบ โอนเงินไม่เป็นเนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับพี่ๆค่ะ แต่ถ้าสามารถโอนได้จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ แสงใกล้หมดแล้วนะคะ น้องลงคลิปวันอังคารส่งไม้ว่าให้วันพุธนะคะ น้องส่งไม้ให้กับพี่ๆวันพุธนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้พี่ๆทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ